ใช้พริกเท่าไหร่กับครกนี้โอ้โห เอาพริกแห้งก็มีอีกพี่ผมจะไหวไหมเนี่ยโอ้โหนี่มันตำพริกชัดๆโอ้โห ดูจากสีแล้ว โอ้โหดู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  ส้มตำเลยา เนื้อคลุกพริกของร้านนี้โอ้โห พอเรามาเนี่ยกลิ่นพริกในเนื้อมันขึ้นมาเต็มๆเลยอะ โอ้โหดูไส้กรอบๆมาแล้วครับเนื้อลายนะฮะลายชัดๆโอ้โหแล้วนี่ ปลานิลนึ่งแจ่วนะฮะตัวเบลเริ่มเทิมเมื่อเมีย request ร้านนี้นะฮะอยากกินแซ่บออกมาฟังเพลงส้มตำคนซอโอ้โหเมนู
มาฟังเพลง
challenge ร้านนี้พริกสามกรัมนะฮะส้มตำคนซอ
คือไม่ต้องนับเม็ดเหรอ
โอ้โห ไม่ต้องนับเลยคือพริกแบบจัดเต็มๆมาร้านนี้เด็ดเดือดมากลุยครับ
ช้อนนั้นก็น่าจะสักสามเม็ด
อืม
อือหือเคี้ยวพริกเข้าไปเป็นไง
อืม อร่อยมาก เผ็ดด้วย
เผ็ดสิ
หืมพริกโคตรเผ็ด ตำละเอียดด้วยอ่ะ ดูพริกดิ
ใครตามมาเอาเท่าที่ไหวเด้อ
โอ้ยโคตรได้เลยชื่อส้มตำเลยานะฮะแซ่บตามนางเอกหนังเลยลุยครับ
อือหือแซ่บ พอดีผ่านก่อนข้ามนะคะเมนูนี้
อืม นี่
ร้านอาหารอีสานไม่มีสิ่งนี้ไม่ได้นะคะ
โอ้ย อันนี้เป็นแจ่วสูตรใหม่ของของของเขาเลย อือแจ่วดิบนะฮะ
เออหือร้อยครั้งแล้วนะคะตอนนี้
ลุยครับ อืม ขอจ้ำหน่อย เป็นตอนแน่เนาะ
อืม
อืม อืม
กินเพราะเป็น สารที่แท้แซ่บจริงอะไรจริงคุณฉันช่วยพูดค่ะคุณปากเบิร์นไม่ไหวแล้วอะไรอ่ะหน้าตาไม่รู้ไม่รู้จัก
ไอ้ทุกเมนู อ๋อ ส้มขมเนื้อลาย
ต้มขมแบบข้นๆเหรอ
ใส่เลือดไง แบบโอ้ขมจนหวานเจี๊ยบอะ เลือดแท้ไม่ผสม มาลุยเลย
คุณไม่ได้พูดถึงชีวิตคุณใช่ไหมคะ
อืมอร่อยมาก
ขมจนหวานเจี๊ยบเนี่ย
หวานเจี๊ยบที่ผมตอนนี้ด้วย
เป็นไงคะ
หวานเจี๊ยบ
อ๋อหวานเจี๊ยบนะ
เลี้ยงลูกหวานเจี๊ยบ เฮ้ย เนื้อนุ่มมากบอกว่าแบบสะดุ้ง เลือดข้นๆแบบนี้โคตรเดือดเลย อืม
และร้านนี้ที่เด่นดังนะคะคือของทอดและกระเทียมล้นๆแบบนี้คือถูกต้อง
อืม ดี ไส้ร้านนี้นะฮะมีทั้งไส้อ่อนกับไส้ตันจิ้มราด
ว่า ทำไม
อืมมันต้องลองกินอ่ะจะรู้เป็นยังไง
อ่ะมาลองแล้วกัน
ลุยฮะ อืม เนื้อย่างพริกปลาเผ็ดอยู่แล้วน้ำจิ้ม
เออไม่ต้องจิ้มหรอก
เนื้อคลุกพริกพี่
เอาจิ้มอีก
โอ้โหมีที่ชิมตอนที่เขาหั่นมาใหม่ๆอ่ะ โคตรเผ็ด
เออเผ็ด
ดูปาก โอ้ย
เผ็ดจริงอะไรจริงนะคะ
ลุยฮะ
บอกก่อนนะ
ปลานิลนึ่ง
ปลานิล
อือไซส์กิโลนะฮะตัวใหญ่ๆแบบนี้ดู เจ่าปาดไป โอ้ยเมนูเพื่อสุขภาพนะฮะ ลุยเลยดีกว่า
อันนั้นก้างแล้วเหรอคะ ไม่ใช่เหรอโอเค
ตะไคร้
อ๋อเหรอ
อืมตะไคร้ที่รัก
อ๋อเหรอ
อืม กำลังเข้าปากเลยพูดไม่ได้ว่านั่นคือตะไคร้ค่ะที่รักขาเนื้อปลาขาวๆโอเคฉันหลอกคนดูไม่ได้
ฉันบอกว่าก้างก็ก้างสิ
นี่กับน้ำจิ้มของเขาซีฟู้ดแซ่บ
อ๋อแจ่วบองก็ได้หรือว่าจะซีฟู้ดก็ได้
ๆลุยครับ
โอ้ยเราไม่เจอร้านเผ็ดนี้มานานแล้วนะ
อืม
อีกสักทีเหรอ
อืม อีกสักจวดหนึ่ง
นี่พริกสองเม็ดนะเนี่ย
อืมสองเม็ดมา ส้มตำคนซอนะฮะ
รายละเอียดในแคปชั่นค่ะ
รอ
เผ็ดจริงอะไรจริงทำโอป้าเผ็ดได้